หลังจากทำไปแค่ครั้งเดียวอะค่ะ ก็คือรอยฝ้ากระต่างๆที่อยู่ใต้ตาเนี่ย ก็คือพอทำไปครั้งแรกเนี่ยมันรู้สึกจางลง รู้สึกว่าแบบหน้ามันแบบว่านุ่มฟูแล้วก็เย็นขึ้นด้วยอะค่ะ ที่เข้าใจมาตลอดก็คือคิดว่าเลเซอร์เนี่ยมันแบบเหมือนแรงเกินไป พอมาทำแล้วมันจะทำให้หน้าเราบาง แล้วก็หน้าแห้ง ออกแดดแล้วแบบมันก็จะทำให้หน้าคล้ำลงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าทำ แต่พอได้มาทำแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าหลังจากทำแล้วอ่ะเขาก็จะมีทรีทเมนต์มีมาร์คให้ มันรู้สึกเย็น แล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไร เวลาออกแดดเราก็แค่ทาครีมกันแดด แล้วก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ หลังจากทำเลเซอร์ทำทรีทเมนต์ที่นี่ไปนะคะ พอล้างหน้ามันรู้สึกว่าเหมือนแบบหน้าเราลื่นๆ แล้วก็นุ่มแล้วมันฟูๆ มันได้รับการดูแลจริงๆอะค่ะ ก็คือรู้สึกดีมากก่อนที่จะมาทำค่ะ ก็คือว่าถ้าใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ก็แนะนำให้มาปรึกษาที่เลอบัวคลินิกได้เลยค่ะ ที่นี่มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำดี แล้วก็คุณหมอ ให้คำแนะนำดีมากค่ะ